เอายังไงกับมันดีครับ เอายังไงกับมันดี มาเนี่ย ดื้อไม่เข้าเรื่อง ลูกค้ามาซ่อมรถก็มั่วเขาไปหมด มานี่ มานี่ เอาไปปล่อยวัดดีไหมนี่ฮะ ไม่ฟัง ไม่เคยฟังเลย กาแฟ มึงมานี่สิ มานี่ มานี่ กาแฟ มึงมานี่ มาคุยกันสิ ทำไมมึงดื้อจังเลย ดูหน้าครับ ดูหน้ามัน ดูความดื้อของมัน ดื้อดื้อครับ นู่น เอาไปปล่อยวัดดีไหมนี่ฮะ ไม่สนใจเลยครับ ไปแล้ว เฮ้ย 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 ความดื้อของมันครับ ดูมันจะทำอะไรอีกครับ ดูครับ ผมจะไม่ห้ามนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ ความดื้อมันครับ ดู ดู ดูมันจะทำอะไรครับ ดู ดู ดูมันจะทำอะไรครับ ความดื้อของมัน เพิ่งอาบน้ำให้นะครับ ไปเล่นน้ำมาอีกแล้ว ดูหน้าครับ มันไปเล่นน้ำมา นะ มันนึกว่าเราเล่นกับมันนะครับนี่ นี่ ยังไม่สำนึกอีก ยังไม่สำนึกอีก นั่งเฉยๆก็ไม่ได้ครับ สอนยากสอนเย็นจริงเลยครับ ยังจะมายิ้มให้อีก เอา เอา จะไปไหน เอา พอแล้วบอกวันนี้ พอแล้วบอก ฮะ พอแล้วบอกวันนี้นี่ ไปแล้ว ดูครับ ดื้อจริงๆเลยครับ เอาไปปล่อยวัดไหนดีครับนี่ ความดื้อของมัน มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว หาความสนใจอีกแล้ว วันนี้ไม่ต้องกินข้าวนะ เอาไหม มองหน้าอีก แต่ก็กินเหมือนเดิมครับ